วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ฟาร์มวัวนะคะ เป็นวัวพ่อพันธุ์นะคะ วัวเป็นสัตว์ติดต่อที่ฟาร์มสมปรารถนาได้นะคะ 081-371-5864 วัวพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ สวยงามนะคะ แดงหนาเลยนะคะ ลูกออกมานี่ถูกใจแน่นอนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมกำลังสีเอางัวพ่อพันธุ์ผม ออกไปผสมให้กับลูกค้า อยู่ในหมู่บ้านครับ คอกนี้เป็นคอกประจำครับ เพิ่นมีงัวแม่อยู่สองตัวครับ เพิ่นเลือกใช้บริการพ่อพันธุ์ผมเป็นประจำเลยนะครับผมมาเพิ่นนำมาหาผมตั้งแต่เช้าแล้วครับ บังครับพี่น้องกำลังสิขึ้นรถครับ เร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 ไปพุ่นไปพุ่นพุ่นเร็ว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 เอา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 เรียบร้อยรอบสองเรียบร้อยพอเรียบร้อยแล้ว รอบฟรีรอบฟรีโศกหมานตัวแม่ตัวแม่พอ โอ้ สุดยอดเลย อุ้มซับจัดให้สองเทือเลย ของแท้เลยของแท้เลย ผสมแบบธรรมชาติพี่น้อง สุดยอดอีหลี เจ๋งคักเลยอุ้มซับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมออกมาเยี่ยมลูกค้า ที่ผสมกับงัวพ่อพันธุ์ผมไว้ครับบังครับนี่คืองัวแม่สาวครับ ผมผสมไว้ได้ประมาณ 40มื้อแล้วครับ งัวแม่สาวตัวนี้เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่หนังหนาครับ เบิ่งครับพี่น้อง ติดเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ติด1,000,000%ครับ ผสมไว้แล้ว40มื้อแล้วครับ เบิ่งน้องสาวมันครับงัวคอกนี่งามครับโครงสร้างใหญ่หนังหนาครับ งามทุกตัวเลยครับงัวสามตัวครับ ตอนนี้ผมอยู่คอกงัว ของลูกค้าผมครับ ผมมาเบิ่ง งัวเพิ่นคลอดลูก คลอดได้มื้อหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เพิ่นโชคดีเพิ่นได้ งัวตัวผู้ครับ เพิ่นบอกว่าดีแล้วงัวตัวผู้สิได้ขายไวๆครับ เบิ่งครับ รูปร่างหน้าตาเนื้อหนังครับ สีดีเนื้อหนังดีครับหน้าหล่อครับ หูสั้นครับ เจ้าของเพิ่น ถึกใจแฮงครับพี่น้อง เบิ่งครับ งัวได้มื้อเดียว แข็งแรงครับ คลอดง่าย